อ่าแมตช์นี้ผมจะเล่าให้ฟังก็ได้
เคยได้แชมป์มาแล้วกี่ครั้งครับ
พอผมว่าจับมือเขาผมบอกผมบอกเบคแฮม you turn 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 back
เคยได้แชมป์มาแล้วกี่ครั้งครับ
ถ้าได้แชมป์เนี่ยคิงคัพเนี่ยพี่ไม่แน่ใจจำไม่ได้เพราะว่าเล่นหลายครั้งเหมือนกัน
ครับ
แล้วฟุตบอลโลกเนี่ยเรามันไม่ได้นับเป็นถ้วยอ่ะมันนับเป็นการเข้ารอบ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
ใช่
อ่าเราเข้ารอบสิบทีมสุดท้ายครั้งหนึ่งนักเตะยอดเยี่ยมแล้วก็ได้ในรางวัลของเรามาเราก็แค่ดีใจแล้ว
อ่า อ่า
นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเราอาจจะไปเล่นเอเชียนคัพเข้ารอบสุดท้ายอ่ะเข้ารอบสุดท้ายสามครั้งไปเล่นสามครั้งที่จีนที่เลบานอน
อืม
อืมอืม
แล้วก็ที่ไทยเป็นเจ้าภาพแต่ว่าเราเราเล่นเราเล่นรายการพวกนี้มันเป็นรายการที่มันแบบเป็นรอบสุดท้ายแล้ว
อืม อืม
อืม
ที่มันต้องเจอทีมยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นเกาหลีจีนอะไรก็แล้วแต่ซาอุดิอาระเบียที่เราเอาพูดตรงๆเรายังเป็นรองพวกนี้อยู่
กับสิงคโปร์อาร์มฟอร์สนี่พี่พี่พี่เทิดได้แชมป์มาเยอะมากถูกไหมจนจำไม่ได้อ่ะ
สิงคโปร์อาร์มฟอร์สน่าจะห้าครั้งครับ
ห้าครั้ง
แล้วก็
บอลถ้วยอีกนะ
สุดยอด
บอลถ้วยสองครั้งครับน่าจะจำไม่ผิดนะ
เออ กับเทโรครั้งหนึ่งไหมพี่
เทโรครั้งหนึ่งครับ
อ่าแล้วก็ได้เป็นรอง
รองแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับ
กับชลบุรีแชมป์ลีกป่ะครั้งหนึ่ง
ได้รองแชมป์สามครั้งครับ
รองแชมป์สามครั้งอ่าอ่า
อ่า เอฟ เอ ครับได้แชมป์หนึ่งครั้งครับ
ครั้งหนึ่งอ่า
อื้อ
อื
แต่ถ้วยกอ
ฮือ
โคตรเยอะ
รู้สึกจะได้สอง
ม
ถ้วยกอได้สองครั้งครับ
ถ้วยกอสองครั้ง
แชริตี้เนี่ยครับผม
อ่านะฮะ
โอ้โฮ
มีประวัติเยอะมากนะครับ
อืม คุณ คุณกิฟ
อ่ะมีอะไรอีกไหม
คุณกิฟซ่าเขาบอกว่า ไลฟ์นี้ทรงคุณค่ามากค่ะ
อ่ะ
ชื่นชม นี่
ครับขอบคุณนะฮะนะฮะก็ดีใจผมก็ดีใจที่คุยพี่เทิดไม่ได้เจอพี่เทิดตั้งแต่อยู่ชลบุรีนะครับ
ขอบคุณครับ
อืม
อะไรนะครับ
แล้วก็แล้วก็เพิ่งมาได้ผมไม่ได้เจอพี่เทิดตั้งแต่อยู่ชลบุรี
โอ้นานมากครับนานมาน
นานนะสองปีแล้วมั้งสองปีแล้ว
คุณมนคุณมนหล่อขึ้นเยอะเลยอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ครับแต่พี่ดูดีพี่ไม่แก่เลยพี่ไม่แก่เลย
<laughs> โอ้อันนี้คุณมนโกหกแล้ว
อืม อา
เรื่องจริงเรื่องจริงนะฮะ
พี่พี่เทิดครับขอให้พี่เทิดพูดถึงแมตช์นี้หน่อยครับ
อ่าแมตช์นี้ผมจะเล่าให้ฟังก็ได้จริงๆเนี่ยผมตื่นเต้นมากตอนนั้นผมกลับจากเอสลีกนะครับเพื่อมาเตะรายการนี้มันเป็นรายการของที่ช้างที่ช้างเป็นคนจัดร้อยปีของช้างเนี่ยครับที่จัดแล้วเขาก็เลยเชิญเรอัลมาดริดที่เป็นทีมกาลาติกอสสมัยนั้นเลยที่มีทั้ง
อืม
อืม
เบคแฮมฟีโก้ซีดาลาอูโรนัลโดโรเบโตคาร์ลอสมาหมดเลย
อืม
ว้าว
จริงๆเนี่ยคนที่ถ่ายรูปให้ผมเนี่ยรู้สึกผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครแต่ผมผมผมติวกันไว้ก่อนแล้วนะบอกว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปเบคแฮมให้หน่อย
อ่า อ่ะ
เออ <laughs>
เพราะพอผมว่าจับมือเขาผมบอกผมบอกเบคแฮม you turn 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 back แล้วเขาก็ turn มาเขาก็ขอถ่ายรูปเขารู้ว่าผมจะถ่ายรูป
อ๋
อ่า
<chuckles>
อ
เออแต่ตอนนั้นตอนตอนนั้นยอมแล้วว่าเบคแฮมนี่ดังมากเพราะว่าย้ายจาก
<chuckles>
ใช่
แมนเชสเตอร์เนี่ยไปอยู่มาดริดในปีนั้น
อืม
ใช่ใช่
เลย
อืม
ใช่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 นะฮะ
อือ ๆ ๆ
แมตช์นั้นประทับใจใครพิเศษไหมพี่ดูแล้วแบบไอ้บ้านี่มันเก่งจังเลย
โอ โอกาซีดานนะครับโคตรเก่งครับ
นี่นี่ไง
โอ้โฮ
<chuckles>
นี่
จริงเหรอครับโอ้โฮ
นี่ไงยุคผมต้องซีดานอ่า
โอ้โห
<chuckles>
ถ้าถ้าคนรุ่นใหม่หรือว่าใครยังไม่เห็นเขาเล่นต้องไปดูคลิปเก่าๆที่เขาเล่น
ยุคผม มันสุด
อืม
อืม
มันสุดจริงๆโอ้โหเป็นนักฟุตบอลที่คุณจะเห็นว่านักฟุตบอลบราซิลทุกคนน่ะ
สุด
respect เขามากแล้วก็ยอมรับเขามาก
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโรนัลดินโญ่โรนัลโดโรเบโตคาร์ลอส
อืม
เพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นแบบคือคือหายากเป็นผู้เป็นผู้เล่นตัวใหญ่แล้วเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วมี
อืม
skill ที่สูงมาก
อืม
ครับ
แล้วก็เวลาเวลาสมัยก่อนเนี่ยถ้าถามว่านักฟุตบอลเนี่ยเวลาอ่าอ่าลาลิก้า
อืม
play เนี่ยเรอัลมาดริด play เนี่ยทุกคนอยากดูซีดานเล่นไม่ใช่อยากดูมาดริดนะพอเห็น
อืม ครับ
อยากดูซีดาน
ซีดานลงไปเล่นหรือว่าทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยเล่นเนี่ยเขาอยากดูซีดานไม่มีคนอยากดูกองเต้เอ้ยไม่ใช่อ่ามาเกเลเล่หรอก
อืม อืม
อืม
แพทริกเวล่าไม่มีใครอยาก
<chuckles>
อืม
ดูอยากดูอองลีก็โอเคระดับหนึ่งแต่ว่าพอดูซีดานเล่นแล้วเขารู้สึกชื่นชอบมากกว่า
อืม
ถ้าถามความคิดผมนะ
อืม
อืม
พี่เทิดครับ อ่า ยุค ยุคนั้นคือใช่ยุคที่มีโอเว่นหรือยังครับ?
ครับ เออโอเว่น
แม็กมานามาน อะไรอย่างเงี้ย
โอโออ่าแม็กมานามานมีครับ
มีแล้วอ่าแต่โอเว่นไม่น่า
เออแม แม
อ่าโอเว่นเนี่ยพี่ไม่แน่ใจน่าจะเพิ่งย้ายโอเว่นย้ายมาปีสองพันสี่มั้งถ้าจำไม่ผิด
ยังไม่มา
อาครับ
ใช่ครับน่าจะ
<chuckles>
เขาตำนานสโต๊กครับพี่
ยัง
อ่าฮะยังไม่มา
อะไรนะครับ
<laughs>
<chuckles> เขาตำนานสโต๊กครับพี่
มันเถียงกันอยู่ มันบอกเป็นตำนานสโต๊กตำนานลิเวอร์พูล
อ๋อตำนานสโต๊ก
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
อาแล้ว แล้วอย่าง
อ่ะนะฮะ
แล้วอย่าง McManaman เป็นไงบ้างครับ?
สุดท้ายนี้เดี๋ยวพี่พี่เทิดต้องเดินทาง
อ๋อ เหรอ ๆ โอเค
ผมก็
ๆ
โอแม็กมานามานเก่งครับเก่งเก่ง
อืมแม็กมันมานะ
คือใครที่เล่นเรอัลมาดริดได้อะแปลว่าเป็นผู้เล่นที่มีระดับกาลาติกอสก็คือผู้เล่นคุณภาพอยู่แล้วที่มาดริดเอาไป
อ่ามีอะไรไหมสุดท้ายละผมจะได้พี่เทิดไปเตรียมตัวเดี๋ยวต้องเดินทาง
น่าจะหมดแล้วครับพี่มนต์
ครับ
อ่าโอเคและสุดท้ายพี่เทิดขอบคุณมากแล้วก็อยากให้พี่เทิดฝากถึงแฟนๆบอลอุทัยธานีตามไปเชียร์กันหน่อยว่าเป็นยังไงไงบ้างครับปีนี้ของทีมครับเชิญครับ
ก็ ก็ฝากเชียร์อุทัยธานี เอฟ ซี สำหรับทุกๆคนนะครับที่ยังไม่ได้แอบเชียร์ก็แบ่งแบ่งใจมาเชียร์อุทัยธานี เอฟ ซี สักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับแล้วก็ไปเชียร์กันด้วยนะครับที่สนามแล้วก็ฝากถึงแฟนบอลชาวอุทัยครับยังไงว่างก็ไปช่วยเชียร์กันนะครับเราจะทำผลงานที่ดีที่สุดครับผม
อืม
ตอนนี้จ่าฝูงด้วยนะฮะผมผมอวยพรครับขอให้พี่เทิดประสบความสำเร็จนะครับในอุทัยธานีแล้วก็พาทีมขึ้นชั้นให้ได้นะฮะสู้จนไปถึงไทยลีกเลยผมลุ้นอุทัยธานีขึ้นมาให้ได้ครับ
ครับ โอ้โอ้ขอบคุณมากครับคุณนนท์
ได้ครับพี่เทิดขอบคุณมากครับพี่
<chuckles> ขอบคุณคร
ครับสัวัสดีครับ
บ
ขอบคุณครับพี่เทิดครับ
ผมสวัสดีครับน้อง
ขอบคุณมาก ๆครับ
อือฮึ
นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับพี่นะครับน่ารักจริงๆฮะ
ครับ
โอ้โฮ
สำหรับเทิดศักดิ์ใจมั่น
ตื่นเต้น ๆ
นะครับ
ตื่นเต้น เออผมขนลุกอะ
ยัง
พูดผิดถูกเลยเนี่ย
ยังเป็น
<chuckles> เออ
ยังเป็นผู้ชายที่ที่ที่น่ารักเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
จริงๆอย่างที่พี่เทิดพูดอะครับว่าว่าถ้าเรามี
อื้อฮือ ครับ
mindset ที่ดีทัศนคติที่ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ใน Academy หรือคนที่เอาใจใส่ที่ดี โอ้มันไปมันไปพร้อมกันหมดอย่างที่ผมพูดนะครับวันนี้สิ่งที่ผมเคยผมเคยพูดในรายการมาตลอดนะครับใน
อืม
Academy ของของประเทศไทยที่
ครับ
ครับ
ผมยอมรับจริงๆในใจเลยนะ
ฟังพี่เทิดวันนี้แล้วแบบว่าไม่ ไม่สงสัยเลยทำไมเขาถึงเป็นตำนานอะ
อืม Mindset เขาดีมากเลย
ทั้ง ใช่ ทั้ง ทั้ง
อืม
อ่า ทั้งฝีมือ รวมไปถึง mindset ด้วยอะ
อืม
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 ผมว่าอย่างที่ผมพูด
สององค์ประกอบนี้ทำให้เขาเป็นตำนาน
อันนี้ควรจะเป็นเป็นแบบอย่างของเยาวชนพี่เทิดเป็นเป็น
ครับ
อืม
เป็นเป็นนักฟุตบอลที่เป็นแบบอย่างเยาวชนได้อย่างเต็มตัวพี่เทิดไม่มีข่าวฉาวไม่เคย
จริง
อืม
มีเรื่องข่าวไม่ดีไม่เคยเลยนะครับไม่เคยไม่เคยมีข่าวว่าหนีเที่ยวไม่เคยมีข่าวว่าหนีซ้อมไม่เคยเราจะเห็นได้ว่าพี่เทิดไม่เคยทั้งทั้งที่อันนี้ผมไม่ได้ว่ากระทบใครนะนักเตะในตำนานหลายๆคนยังมีนะยังมีแบบขออนุญาตไปกินเหล้ามั่งอะไรบ้างอันนั้นแต่ว่าเขาก็เล่นเล่นได้ดีนะในสนามเขาสุดยอดพี่เทิดเราจะเราจะไม่เคยเห็นในเรื่องแบบนี้นะครับ
อืม ครับ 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 อืม ครับ อืม ครับ
ก็เป็นเป็นนักฟุตบอลที่ไม่เคยเกเรคำว่าเกเรหมายความว่าเอ่อทีมชาติเรียกเมื่อไหร่ที่พี่โก้ไปเออพี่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 เทิดไปตลอดไม่เคยปฏิเสธไม่เคยว่า
อื้อฮือ
กูป่วยกูกักตัวไม่ได้อะไรอย่างนี้ไม่มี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 นะฮะเทิดศักดิ์
ครับ <chuckles> ครับ
อา
ใจเป็นคนที่แบบ mindset ดีแล้วก็เป็นคนที่ที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นมืออาชีพ
อืม ครับ
จริงๆในยุคที่ฟุตบอลยังไม่เป็นอาชีพอ่ะว่ากันนะ
ครับ
อืม
อ่ะพรุ่งนี้เจอกันแล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้ไปแล้วดีกว่านะฮะขอบคุณมีแปดแปดด้วยนะครับ
อืม ครับ
ครับ
ก็พรุ่งนี้เจอกันนะฮะขอบคุณมีแปดแปดนะครับพรุ่งนี้เจอกันในช่วง Before the Game นะฮะเราสามคนเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราสามคนไปก่อนครับขอบคุณมากที่ติดตามครับสวัสดีครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ